อ๋อสวัสดีทุกคน ปิดท้าย เดือนสุดท้ายแล้วครับผม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูเจ้า เงินมีเกษตรพัฒนาอีกครั้งนะครับ เอาต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้ ลูกค้าให้ราคาพิเศษมาครับผม เราก็ได้ราคาพิเศษเราก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับกับเจ้าเงินมีคันนี้นะฮะ เดิมทีลูกค้า ขายไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น ครับผมอ่ะ แต่ก็ หลังจากที่โพสต์ขายไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็ขอมาเพราะว่าราคาสูงไปหน่อย ขอลงหน่อยครับ ขอลงหน่อยนะครับ ถ้าประมาณ สามแสนห้าหมื่น จบได้ก็ลูกค้าก็ปล่อยให้เอาไปใช้งานนะครับผมราคานี้ก็ไม่ต่อรองแล้วนะครับตัวนี้สเปคของเขาเดิม ปากเกลียวของเขาก็สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผมขยายปากเป็นสามเมตรครับตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยน เกลียวใหม่แต่งเป็นเกลียวดันเกลียวเลสครับผม ใบเกลียวก็ยังไม่สึกนะ ปูพื้นเลสด้วยปากเกลียวของเขานะครับผม อันนี้ก็น่าจะเอาไปเช็คไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม นี่ลูกราวลูกอะไรก็เอาแค่ไปเปลี่ยนตัว บูทลูกยางใหม่ก็น่าจะแจ๋วเลยนะเพราะว่าบูทตัวนี้ก็สึกแล้วนะครับ รูปทรงของเขา เป็นเอกลักษณ์ของทางเทมโก้ครับเกษตรพัฒนาเงินมีคันนี้นะครับ สามเมตร ตู้นวดเขาก็อยู่ประมาณ ห้าฟุตนะครับผมห้าฟุต โซ่คอตัวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่แล้วครับผมคือเอาไปก็คือไปเกี่ยวข้าวเลยครับตัวนี้นะครับ ลูกค้า แต่งตู้เรียบร้อยซี่รอกลูกตีอะไรนี่ เปลี่ยนแล้วนะครับผมนะเจ้าของเขาว่างั้นนะ เอา เอาไปน่าจะ เช็คไม่เยอะครับตัวนี้นะครับผมลูกค้าเปลี่ยนเป็นท่อ อ่าข้าวลีบท่อข้าวตั้งท่อข้าวน้ำพุ ขึ้นอุ้มตัวนี้ก็ แปลงเป็นเป็นเนื้อเลสแล้วนะครับเป็นเนื้อเลส ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เอาเดี๋ยวมาดูสเปคเขาช่วงล่าง โซ่ตัวเดินนี่ ยังเกี่ยวได้อยู่อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ช่วงล่างของเขา roller นี่ทั้งหมดก็ roller ล่างแปดครับผมบนสอง เป็นสิบลูกนะครับ ช่วงล่างก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าข้อนะครับผม สำหรับ รถเกี่ยวคันนี้นะครับ กระบอกยกคอสองลูกด้วยกันครับผม ช่วงล่างตัวนี้ก็อาจจะมีรอย รอยเป็นรอย ผุนะครับผมแต่ก็ดูไปแล้วก็น่าจะ ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่อันนี้ปัญหาเบื้องต้นนี่เราบอกว่าราคา สี่แสนห้าหมื่น เราก็ลดราคาให้ก็เผื่อให้ไปซ่อมนะครับผม เอาไปเชื่อมปะผุกันหน่อยชุดเฟรมพวกนี้เพราะว่าโดนใบแท็ก ใบแท็กแอนท้องช้างก็อาจจะมีการเสียดสีทำให้เกิดรอย แตกร้าวนะครับ โครงสร้าง โครงสร้าง ตู้นวดนะครับผม โครงสร้างตู้นวดก็ เก็บมาแล้วนะครับผมรอยแตกรอยร้าวรอยอะไรนะ เก็บเรียบร้อยสาดสีเรียบร้อยนะครับผม ช่วงล่างก็น่าจะมีแค่จุดตรงนี้นะครับ อืม สำคัญก็คือก้อนตัวเดินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นก้อนของทางค่ายเกษตรพัฒนานะครับผม ตัวนี้ก็ก้อนตัวนี้ก็น่าจะเป็น ก้อนสิบเพลาใหญ่นะครับสิบเพลาใหญ่หรือว่าสิบห้า เอช ดี นี่ครับ สิบเพลาใหญ่ก็ถือว่าเป็นก้อนที่ ทนทานต่อการใช้งานพอสมควรครับผมเพราะว่าเพลานี่จะใหญ่กว่าสิบ เอช ที ธรรมดานะครับ ก็เรื่องวิ่งเรื่องอะไรนี่ก็เรียกว่าไม่แพ้ห้องสิบสองเลยนะ สิบเพลาใหญ่ นะครับ สมราคาอยู่ครับผมราคานี้มอเตอร์โคเก้าศูนย์นะครับโคเก้าศูนย์ นี่ครับก้อนของเกษตรเลยนะปั๊มของเกษตรมานะครับตัวเดินส่วน หัวใจหลัก ก็คือเครื่องยนต์นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ครับผม หก เอช อี หก เอช อี หนึ่ง ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เทอร์โบ ก็น่าจะประมาณสองร้อยสิบแรงม้านะครับตัวนี้ นะปั๊มก็เป็นซาวเออร์เบอร์ยี่สิบสองครับ เป็นปั๊มซาวเออร์นะครับเครื่องยนต์ก็ดีครับผมไม่ไอไม่หลวมนะครับไม่หลวม พวกท่อ เข้ารีบท่อเข้าตั้งท่อน้ำพุตัวนี้ก็เป็นเลสแล้วนะครับถ้าเป็นเลสเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม นี่ ส่วนพวกถังน้ำมันอะไรก็ เดิมๆนะครับผมเดิมๆของทางค่ายแซมโก้นะครับ ภายในตะแกรง เอาก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า มันมืดนะครับแต่ว่าภายในตะแกรงก็อาจจะดูสวยอยู่นะครับ พอดูได้นะครับผม เอาไหนๆก็ มาเจอลุงแล้วลุงสวัสดีครับ <laughs> ลุงเป็นเจ้าของรถเนาะ เจ้าของรถดูแลอยู่ครับผมไอ้ตัวนี้เอามาเนี่ยเช็คอะไรบ้างครับผม เอาช่วงล่าง
ทุกปีเช็คทุกทุกปีก็เช็คช่วงล่าง
เอาช่วงล่างก็
ให้ใช้งานได้ก็แล้ว
roller มีแตกไหม
นี่ยังไม่ได้เช็คเลย
roller roller น่าจะไม่มีแตกใช่ไหม
ก็เปลี่ยนให้ทุก
ก็เปลี่ยนให้ทุกปีนะครับ
เปลี่ยนทุกปี
เอ่อตัวนี้เลดลุงเอามาทำเลดตรงไหนบ้าง ท่อบ่
ก็ก็ส่ง
อ๋อท่อท่อนี้ก็เป็นเลดเนาะ เดิมเป็นเหล็กใช่ไหม
ยังเป็นเหล็กมน
อ๋อเป็นเหล็กหมดทีนี้ก็ เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วแล้วก็พวกตู้ ฝากระโปรงฝาอะไรนี่ก็
เปลี่ยนเป็นเลน
เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้ว เอ้าลูกนวดเป็นไงเช็คยังพวกเอ่อซี่รอบ
ที่เราอะไรก็เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมด
ระเบิดตู้ให้
ระเบิดตู้คำว่าระเบิดตู้นี่คืออะไรครับผม
ทำให้มันโล่ง
ทำให้ตู้โล่ง
มันโล่ง
อืมเกี่ยวคล่อง
เดี๋ยวมันคล่องหน่อย
อ๋อแก้ไขตรงไหนบ้างครับผม
เคยยกไอ้ซีโร่ยกยกขึ้นให้มันสูง
ยกอะไรนะ
ยกไอ้ซีโร่ให้มันขึ้นให้มันโล่ง
อ๋อยกซีโร่ให้ขึ้นหน่อยไม่ให้มันอืด
ให้มันอืด
อ๋อแต่ข้าวไม่ออกตูดนะ
ไม่ออก
ไม่ออกนะอ๋ออันนี้ก็คือลุงทำที่ไหนทำเองบ่
ทำเอง
ทำเองด้วยนะครับ
ประสบการณ์ของตัวเองเนาะ
นี่
ประสบการณ์จากรถนวดนะ
อ๋อคือเดิมนี่เป็นเจ้าของรถรถนวด
รถนวด เกี่ยวข้าวรถนวดนะสมัยนวด
สมัยก่อนเนาะ อ๋อโอ้โหแสดงว่ามีประสบการณ์ครับ <laughs> อ๋อเปลี่ยนจากรถนวดรถนวดหกล้อ เปลี่ยนเป็นรถเกี่ยวข้าวล้อแท็กแล้ว ทีนี้ก็มีประสบการณ์ก็มาแต่งตู้ให้มันคล่อง อืมเอานอกจากระเบิดตู้เรียบร้อยลุงทำอะไรอีก
ก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเลย
ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไร
นอกนั้นก็ดีหมดนะ
ให้มันให้มัน ระบายง่าย
เออให้มันระบายง่ายแล้วก็โอเคแล้ว อ่าโอ้
เรื่องพัดลมอะไรก็เราก็มีอะไรกันไว้
อ๋อ
อย่า
คือพัดลมก็คือยกขึ้นอีกหน่อย
ไม่ไม่แลกเกลียวไม่ต้องเปิดเลยตัวตัวนี้นะไม่ต้องเปิด
หืม เลย อืม
มันจะเป่าของมันเองเลย
ครับ
ไม่มีติด
โอ้ดีอะดีดีดี นี่ครับได้คุยกับลุงแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าด้วยครับผมใครอยากได้คันนี้ไปก็ ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ
ไปทำเองอยู่
ครับมันก็มีแค่ช่วงล่างเนาะ
ใน
ช่วงล่างอาจจะ
ช่วงล่างนิดหน่อยช่วงล่าง
อาจจะมีผุนิดหน่อยอันนี้ราคา
ทุกทุกทุกปีเลยมันต้องต้องเช็คช่วงล่าง
อืม ครับเพราะว่าเพราะว่าเราให้ราคานี้ไปเนาะเราก็เข้าใจอยู่ว่า
เช็คตลอด
ในส่วนช่วงล่างมันอาจจะมี
ใน
ผุมีอะไรบ้างมีร้าวแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าชุดตู้ชุดบนนี่ลุงแกเช็คมาเรียบร้อย อุ้ม อยู่ประมาณสองตันแปด
ตันแปด
เอออยู่ประมาณตันแปดอัดเต็มที่ก็ได้สองตันนะครับ
สองตัน
อัดเต็มที่ได้สองตันนะครับผมส่วนเครื่องยนต์เป็นไงครับลุง
ยังก็ยังไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรนะยังแรงอยู่
ใช้ยังใช้งานได้อยู่
ยังไม่รวมนะ เกี่ยวทุกปีมีเติมน้ำมันเครื่องบ้างไหม
ไม่มีไม่ไม่ต้องเติม
อ๋อเช็คก่อนลงเกี่ยวก่อนอย่างเดียว
ลงแล้วเช็คเติมแล้วก็
อ๋อ
เกี่ยวเลย
ครับผมครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเจ้าของรถเขาก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะครับ
เกี่ยวเองตลอดเนาะ
เกี่ยวเองลุงขับเอง
เอง
ลุงขับเองนะครับผมส่วน ท่อปล่อยข้าวก็ ปรับระดับได้แล้ว เออ ปรับระดับได้นะครับผม ดีดีดีแจ๋วแจ๋วครับผม เอา ฝาก เอฟ ซี กันไว้ด้วยครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ
ใครสนใจมาเลย
มาใครจะเป็นเจ้าของเนาะ
<laughs>
เอาอยู่อยู่แต่อยู่ที่รถเกี่ยวแล้ว จะเลือกใครเป็นเจ้าของนะครับผม โซ่เซอร์อะไรนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยข้างหน้าตัวดูข้างหน้าหมดเรียบร้อยแต่งให้เรียบร้อยเลย
โซ่แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่
ลำเลียงโตโซ่ลำเลียง
โซ่ไซโล โซ่เกลียวสกรูอะไร
ตัวเกลียวนี้เช็คให้หมดแล้ว
โซ่นี้เช็คแล้วนะ
เกลียว
อ๋อ เกลียว เกลียวแล้วเกลียวฝั่งฝั่งนู้นล่ะเช็ค
ฝั่งโน้นก็ ไม่เคยมีปัญหาเช็คทุกปี
ไม่เช็คทุกปีนะครับผม
ก่อนลงก็ต้องเช็ค
อ๋อ นี่ครับ นี่ เอา ใครสนใจครับผม อีกครั้งหนึ่งครับผม ตัวนี้
คือก่อนลงไม่ต้องเช็คทุกปีเลย
พอลงก็เช็คทุกปีแล้วนะครับ นี่ครับ เอาใครสนใจก็มาดูได้ครับผม อยู่ที่บุรีรัมย์ โทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วครับผม อันนี้ก็ให้ราคาพิเศษเลยครับผม
ถ้าไปเช็คแล้ว
สามแสนห้า ครับ ราคานี้ ใครจบได้จบเลยนะครับผม สามแสนห้า ได้ช่วงล่าง สิบ เพลาใหญ่ครับ จากค่ายแทมโก้เกษตรพัฒนานะครับผมนะ อันนี้ก็บอกเล่า ข่าวสารให้ เอฟ ซี ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ได้รับทราบก่อนใครนะครับ คนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นก็น่าจะทราบดีว่าคันนี้ขายราคาเท่าไหร่ นะ ตอนนี้ก็ สามแสนห้า ผมว่าไปได้ครับผมไปได้ เอาไปเช็คนิดหน่อย เกี่ยวเลยได้เลยนะครับ เอา ไม่เสียเวลา ขอบพระคุณลุง
ครับ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวให้ดู ใครจะ
ครับครับ อ่าสนใจก็มาเลย
ได้คันนี้ไป นะครับผม นี่ครับ อันนี้ อ่า
มีอยู่เล่มอยู่มี
คันนี้มีเล่มพร้อม โอ้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของรถอู่เนาะมันของรถห้าง
โอ้มีเล่มด้วยครับผม ตัวนี้มีเล่มด้วยอาจจะเข้าไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผม
ของห้าง
นี่ครับ มีเล่มพร้อมนะ
เป็นตัวห้างมันไม่ใช่เป็นอู่
อ๋อ โอ้ ถ้ามีเล่มก็แจ๋วเลยครับทุกคน เอ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ